เอาเรื่องดีๆผมก็มีนำเหนอนะ
มา
แต่ผมไม่ได้นำเหนอเองแต่หมอไก่จะมาบอก
ค่ะ
เรื่องของเรื่องเขาว่าราศีไหนเนี่ยจะดวงดีกันบ้างนะหลังจากที่ดาวพฤหัสบดี
ย้าย
มันโยกย้ายตำแหน่งไง
จ้า
ชีวิตของดาวพฤหัสมันต้องดีขึ้นเรื่อยๆเพราะมันย้ายตำแหน่งจากด้านล่างเนี่ยเพิ่ม C ไง C level เป็น C มันสูง
มันไม่ใช่ข้าราชการ ดาวพฤหัสย้ายไปเนี่ยในช่วงวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่ะราศีไหนจะดวงดีบ้างติดตามเลยกับหมอไก่พอพาที่นี่ครับ
ค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะเตรียมตัวรวยได้เลยจ้าสำหรับ4ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะเรียกว่าดวงการเงินของคุณดีเข้าขั้นเป็นเศรษฐีใหม่เลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีมีการโยกย้ายราศีในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะโดยเฉพาะ 4 ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยค่ะซึ่งผลของดาวพฤหัสบดีนะคะจะมีผลไป1ปีเลยค่ะก็คือตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ยาวไปถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ค่ะเรียกว่าดวงดีมีโอกาสร่ำรวยแบบเต็มๆ1ปีเลยนะคะ4ราศีที่ดวงดีมีโอกาสร่ำรวยจะมีราศีของคุณผู้ชมอยู่ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะราศีแรกคือชาวราศีพฤษภค่ะชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นราศีเจ้าภาพในงานนี้เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเป็นราศีที่โดนดาวพฤหัสบดีทับดวงชะตาแบบตรงๆเต็มๆเลยค่ะส่งผลทำให้ดวงของคุณดีที่สุดในรอบ 12 ปีที่ผ่านมาเลยนะคะจริงๆแล้วดวงของชาวราศีพฤษภดีรอบด้านเลยค่ะทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะในเรื่องของการเงินค่ะเรียกว่าดวงดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะคุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานค่ะการทำงานเนี่ยจะทำให้คุณร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภก็บอกเลยค่ะว่ามีโอกาสได้แบบพอหอมปากหอมคอนะคะแต่สิ่งที่จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้นมาได้ก็คือการงานและธุรกิจการค้าที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะราศีต่อมาคือชาวราศีพิจิกค่ะชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นราศีที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการใช้ชีวิตและเรื่องของการเงินในช่วงที่ผ่านมานะคะเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาดวงของคุณมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วค่ะก็คือต้องใช้จ่ายค่อนข้างหนักเลยนะคะหมุนเงินกันจนเหงื่อตกเลยค่ะแต่หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นค่ะเรียกว่าพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นรวยเลยก็ว่าได้นะคะต่อจากนี้ไปชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสได้รายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะแถมดวงยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่อีกด้วยนะคะ ราศีต่อมาคือ ชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีนะคะที่น่าจับตามองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ ดวงของคุณจะดีมากขึ้นทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะ เงินส่วนใหญ่ของชาวราศีกรกฎจะมาจากการทำงานล้วนๆเลยนะคะ คือหลังจากนี้ไปค่ะ งานของชาวราศีกรกฎจะดีขึ้น แน่นอนว่าพองานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ จากการทำงาน หรือว่าถ้าต่อจากนี้ไป คุณคิดว่าจะริเริ่มงานใหม่หรือว่ารับจ็อบเสริม คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินมากมายจากการทำงานเหล่านั้นนะคะ แต่จะมีอีกหนึ่งราศีนะคะ ที่ดวงดีเข้าขั้นเศรษฐีใหม่เลยค่ะ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีมีการโยกย้ายราศี ถ้าอยากรู้ต้องติดตามชมทาง Facebook ตลอดข่าวนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ